สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กรรชัยหลุดกลางรายการหนุ่ม กรรชัยเลือดขึ้นหน้าหลุดด่าแรงกลางรายการก่อนมดดำเบรกแทบไม่ทัน หนุ่ม กรรชัยเลือดขึ้นหน้าหลุดด่าแรงกลางรายการก่อนมดดำเบรกแทบไม่ทันหลังเจอชาวเน็ตเกรียนคีย์บอร์ดแซะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนเมื่อพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยที่ล่าสุด 24 พฤษภาคม 2566 ขณะกำลังจัดรายการข่าวใส่ไข่อยู่นั้นได้มีชาวเน็ตเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาแซะแรงทำเอาเจ้าตัวถึงกับโกรธเลือดขึ้นหน้าหลุดด่ากลางรายการก่อนทางด้านมดดำเบรกแทบไม่ทันเลยทีเดียว ซึ่งในขณะจัดรายการอยู่นั้นได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในช่องทางออนไลน์จนเจ้าตัวทนไม่ไหวขออ่านออกเสียงกลางรายการว่าปิยวัฒน์นี่มาอีกแล้วหนุ่มเลียพิธาแซะลิ้นเลื่อนเชียวนะก่อนที่หนุ่ม กรรชัยจะทนไม่ไหวด่าเดือดกลางรายการว่าโธ่กระบือจริงๆงานนี้ทางด้านมดดำคชาภาและรถเมล์คนึงนิดพิธีกรร่วมรีบพ่งขึ้นมาพร้อมกันว่าใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนจะชี้แจงกับคนดูว่าช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่งเลือกตั้งจบก็จะมีการพูดถึงข่าวการเมืองเยอะกว่าปกติเพราะกำลังมีเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนั่นเองทำเอาถูกใจชาวเน็ตและคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ